คลิปนี้เราจะมากราฟแมมเลนต้าด้วยตอริทเทอโร กราฟง่ายๆ กราฟยังไงให้ติด กราฟยังไงไม่ให้เน่า เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ข้อดีของตอริทเทอโรก็คือเราสามารถที่จะนำเขาไปกราฟไม้ที่มีขนาดใหญ่ ท่อน้ำเลี้ยงใหญ่ๆแบบกราฟง่ายๆสบายๆได้เลยนะคะ หัวไม้ที่จะนำมากราฟวันนี้นะคะ เป็นแมมเลนต้าที่เพื่อนๆเห็นนะคะ จะเห็นได้ว่าหน่อของเขาเนี่ยใหญ่มากแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเรานำไปกราฟกับ ตอสามเหลี่ยมเนี่ยก็จะไม่เหมาะนะคะ วัดขนาดดูแล้วนะคะ ได้เกือบสี่เซนค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ตอที่เราเลือกก็จะเป็นตอริทเทอโรนะคะ ซึ่งเป็นตอที่นกชำไว้ก่อนหน้านี้ได้เกือบสองเดือนแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ สเต็ปแรกเราก็จะปาดตอริทเทอโรด้านบนนะคะ ด้วยมีดที่คมและก็สะอาด เน้นย้ำเลยนะคะว่าควรจะเป็นมีดที่คมเพราะว่าตอริทเทอโรค่อนข้างที่จะใหญ่ ถ้าเกิดว่ามีดไม่คมเนี่ยอาจจะทำให้ช้ำได้นะคะ แล้วก็ควรเป็นมีดที่ทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์แล้วค่ะ ปาดให้ส่วนบนนะคะ ที่เหลือด้านบนตรงยอดนะคะ เหลือยาวสักประมาณห้าเซน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะนำยอดเนี่ยไปชำต่อได้ค่ะ สเต็ปต่อมาค่ะ เราจะต้องแต่งขอบ เพราะว่าตอริทเทอโรเนี่ยเป็นตอเนื้ออ่อน เวลาที่ แห้งลงไปแล้วนะคะ เขาจะยุบตัวลงไปแล้วก็ขอบเขาเนี่ยจะดันกับขอบหัวไม้ จะทำให้หัวไม้เนี่ยไม่ติดแล้วก็ดีดตัวออกมาค่ะ เพราะฉะนั้นให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะคะ เราจะแต่งขอบให้ตรงกลางเนี่ย มนๆขึ้นมาสักหน่อยนึงค่ะ ให้เป็นเนื้อนูนๆนะคะ เอาขอบออกไปให้หมด จากนั้นก็ปาดส่วนที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงแบบนี้นะคะ ให้ตรงที่สุดค่ะ ตรงแล้วก็เรียบนะคะ จะเห็นว่าท่อน้ำเลี้ยงเนี่ยใหญ่มากนะคะ เพื่อนๆดูตรงกลางที่เป็นกลมๆขาวๆค่ะ เราก็จะมาแซะหน่อนะคะ สเต็ปที่สาม แซะหน่อที่เราต้องการที่จะกราฟ จะใช้มือเด็ดก็ได้นะคะ แต่ถ้าใช้มีดเนี่ยจะทำให้การแซะหรือว่าการเด็ดหน่อง่าย แล้วก็หัวไม้ของเราเนี่ยไม่ช้ำด้วยนะคะ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะคะ อันนี้นกจะปาดหน่อให้เรียบนะคะ สเต็ปที่สี่แล้ว ให้แผลเรียบเพราะว่าจะได้สนิทกับตัว ตอที่เราปาดให้เรียบเหมือนกันค่ะ ถ้ามีคราบสีน้ำตาลนะคะ แล้วเราไม่มั่นใจว่าเป็นคราบอะไรหรือว่าเป็นส่วนที่เน่าหรือเปล่า เราก็ปาดออกให้หมดค่ะ ได้แผลที่เกลี้ยงสนิทแล้วนะคะ จากนั้นก็ประกบท่อน้ำเลี้ยงให้ตรงกับท่อน้ำเลี้ยงค่ะ ง่ายๆเหมือนกันกับเรากราฟตอบลูเลยนะคะ กดนิดหน่อยเพื่อไล่ฟองอากาศ สเต็ปที่หกนะคะ ปิดด้วยเทปใสค่ะเพื่อนๆ เพื่อให้เวลาที่สเต็ปต่อไปเราจะทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าหัวไม้มีขนาดใหญ่มาก เพราะฉะนั้นเทปใสเนี่ยก็อาจจะทำให้หัวไม้เขาเนี่ยไม่ติดนะคะ หรือว่าไม่อยู่นั่นเอง จากนี้เดี๋ยวเราก็จะใช้ด้ายที่เราไว้เย็บผ้าเนี่ยแหละค่ะ พันอีกรอบหนึ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ ไขว้กันไปไขว้กันมานะคะเพื่อนๆ แนะนำให้ใช้ทิชชู่รองบนหัวไม้นิดนึงค่ะ เพราะว่าหน่อหรือว่าขนหนามเขาเนี่ยจะได้ไม่เป็นรอยตามเส้นด้ายที่เราจะขึงต่อไปนี้นะคะ คือเราจะใช้ด้ายเนี่ยยึดอีกรอบหนึ่งค่ะ หรือถ้าใครจะชำนาญโดยการใช้ด้ายอย่างเดียวอันนี้นกก็ไม่ว่ากันนะคะ แต่ว่าถ้าเราอยากให้หัวไม้ไม่ขยับเวลาที่เราพันด้วยด้ายเนี่ย ควรที่จะใช้เทปใสแปะลงไปก่อน อันนี้นกก็จะพันไขว้ไปไขว้มานะคะ ให้มั่นใจว่าแน่นพอดีแล้ว แล้วก็มัดได้นะคะ เป็นปมไว้ก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้แล้วนะคะ การกราฟตอเลนต้า ที่เหลือนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ ส่วนยอดเดี๋ยวนกจะนำไปปักชำ เราก็จะได้ตอริทเทโรต้นใหม่อีกหนึ่งต้นค่ะ เจ็ดวันต่อมานะคะ เราก็สามารถแกะ เลนต้าที่เรากราฟบนตอริทเทโรได้ สังเกตดูว่ารอบๆขอบๆนะคะ มีรอยช้ำหรือเปล่านะคะ แล้วแผลเนี่ยสนิทนี้ไหมนะคะ ถ้าสนิทดีแล้วเนี่ยก็เป็นอันใช้ได้ค่ะเพื่อนๆ ได้แบบนี้แล้วเช็คแล้วนะคะ ดูแล้วแผลไม่ติดเชื้อไม่มีส่วนไหนที่ดำหรือเป็นสีน้ำตาลเลย ก็แสดงว่าเราได้แมมเลนต้าบนตอริทเทโรแล้วค่ะ ข้อดีของตอริทเทโรนะคะ เขาจะสามารถรักษาทรงไม้ได้ดีกว่าตอสามเหลี่ยม เท่าที่นกสังเกตนะคะ หนามของเขาเนี่ยก็จะยังเป็นทรงเดิมจากต้นแม่นะคะ ก็คือไม่ได้ห่างเกินไปนะคะ จากนี้นะคะ เราสามารถรดน้ำได้ตามปกติ แต่ว่า หลีกเลี่ยงไม่ให้โดนหัวไม้ก่อนสัก สองถึงสาม เดือนค่ะเพื่อนๆ รอให้แผลเนี่ยแห้งสนิทจนเรามั่นใจนะคะ ถึงจะลดรวมกับเพื่อนๆต้นอื่นได้นะคะ ตั้งวางไว้ในที่ที่แดดกรองแสงยาวๆไปก่อนนะช่วงนี้นะคะ อย่าเพิ่งนำไปออกแดดจัดค่ะ ก็ถือว่าไม่ยากนะคะสำหรับวิธีการกราฟตอริทเทอโรแบบง่ายๆนะคะ นกเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆท่านก็น่าจะทำได้นะคะ นกว่ากราฟง่ายมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคการจับตอริทเทอโรแบบไม่ให้หนามตำมือนะคะ ก็มีเพื่อนๆถามนกมาว่าหนามเยอะแบบนี้จับยังไงนะคะ อย่างแรกนะคะ กระดาษ อะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าให้ใช้หนากว่า ที่เราจับแคคตัสต้นอื่นๆนะคะ ก็คือให้หนาแบบไม่ให้หนามเนี่ยทิ่มออกมาแบบ ตำมือเราได้นะคะ จากนั้นก็บีบเข้าหากันแล้วก็จับแบบนี้ได้เลยค่ะ เนื่องจากว่าตอริทเทอโรนะคะ เป็นตอที่มีหนามยาวแล้วก็หนามเยอะถี่แหลมคม เพราะฉะนั้นควรจับอย่างระมัดระวังนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือในกรณีที่เราตัดไปขยายพันธุ์นะคะ เพื่อนๆท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์แนะนำบอกนกมาได้ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรืออยากให้นกทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกนกมาได้เช่นกันค่ะ นกขอฝากให้เพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง YouTube Wichulada's Garden เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ หรือจะเข้าไปทักทาย พูดคุยกับนก ได้ที่ Facebook Wichulada's Garden ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ